พระเจ้าตรัสว่า มีเพียงความจริงข้อเดียวเท่านั้น สิ่งอื่นคือจินตนาการ แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God 7 เมษายน 2549 จากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน พระเจ้าแห่งอิสราเอล พระเจ้าแห่งสวรรค์และโลก ทุกสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น รู้จักและไม่รู้จัก พระเจ้าแห่งสรรพสิ่ง มีความจริงองค์เดียว สมบูรณ์องค์เดียว คงที่องค์เดียวในสรรพสิ่งทั้งปวง ซึ่งความบริบูรณ์ของพระเจ้าทรงสถิต ยาฮูชัวฮามาชิอาค ผู้ซึ่งถูกเรียกว่าพระคริสต์และพระเยซู สิ่งอื่นๆ ล้วนเป็นเพียงจินตนาการความปั่นป่วนในจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เพราะประชาชนทุจริต พวกเขาถูกชักพาไปด้วยความหลอกลวง แห่งใจของตัวเอง ผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ถูกชักนำให้หลงทาง พวกเขาหลงทางไปหมดแล้ว คนรุ่นหนึ่งกระจัดกระจายไปตามสายลม เพราะว่าแนวทางของมนุษย์เป็นที่รังเกียจแก่ข้า และทุกศาสนาของพวกเขาก็เป็นที่น่ารังเกียจ บาปของมนุษย์นั้นใหญ่หลวง และความชั่วช้าของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นจนเกินจะวัดได้ ดูเถิด พวกเขาสร้างเทวรูปและสิ่งไร้ประโยชน์สำหรับตนเอง และทางปากของคนชั่วทุกทางก็ถูกยึดถือโดยเปล่าประโยชน์ เพราะว่าประชาชนไม่มีความรู้และไม่เข้าใจ พวกเขาเป็นคนตลบตะแลง เป็นคนรุ่นที่ชั่วร้ายที่สุด เป็นชนชาติที่ถือถ้วยของตนด้วยมือทั้งสอง เพื่อพวกเขาจะเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน ดูเถิด น้ำซุปของสิ่งที่น่ารังเกียจอยู่ในภาชนะของพวกเขา แต่พวกเขาก็กระตือรือร้นที่จะดื่ม พวกเขาโง่เขลาและไม่สามารถมองเห็นได้ การงานของมนุษย์ก็ชั่วตั้งแต่เยาว์วัยมา ดังนั้น เด็กเล็กๆจะเป็นมรดกของเรา และทารกจะเป็นอัญมณีของเรา เพราะว่าคนบริสุทธิ์ออกมาเหมือนแสงสว่างที่ส่องออกมาจากความมืด เป็นของประทานที่เกิดจากครรภ์ พวกมันมีค่า เด็กทุกคนในวัยเยาว์จะต้องทนุถนอม เพราะผู้บริสุทธิ์มีค่ามากกว่าทองคำและเงิน มีค่ามากกว่าอัญมณีล้ำค่า ดังนั้นวิบัติแก่โลกนี้และทุกคนที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ วิบัติแก่ทุกคนที่ทำร้ายลูกน้อยของฉัน พระเจ้าตรัสว่า เพราะเราจะโจมตีโลกด้วยความพิโรธของเรา และลงโทษคนชั่วร้าย เราจะโจมตีโลกและนำการลงโทษอย่างรวดเร็ว มาสู่ทุกคนที่นำประชากรของเราจากความจริง ด้วยความพิโรธอันแรงกล้าของเรา เราจะฟาดฟันพวกเขาและนำการลงโทษชั่วนิรันดร์มาสู่จิตใจที่ชั่วร้าย เพราะความตายสงวนไว้สำหรับคนชั่วร้าย หุบเขาแห่งกระดูกที่ตายแล้วและแห้ง ความมืดและความมืดว่างเปล่าแห่งความว่างเปล่าไร้ชีวิต ดูเถิด เราจะเทความโกรธของเราออกมาและทำลายล้างด้วยความพิโรธของเรา ด้วยไฟนิรันดร์ เราจะแก้แค้นศัตรูทั้งหมดของเรา จนกว่าพวกเขาจะถูกทำลายล้างสิ้น เพราะนี่คือความตายครั้งที่สองที่เตรียมไว้สำหรับคนชั่ว นี่คือความตายครั้งที่สองซึ่งความชั่วร้ายในใจจะถูกผลาญไป การทำลายล้างและการทำลายล้าง ความชั่วร้ายถูกลบล้าง ความตายซึ่งผู้ได้รับการไถ่ในพระแมสสิยาไม่จำเป็นต้องกลัว เพราะพวกเขาได้ผ่านจากความตายไปสู่ชีวิต จากความสิ้นหวังไปสู่ความยินดี และจากการพิพากษาไปสู่ความรอด ถูกนำออกจากแผ่นดินไปยังสถานที่อันชอบธรรมของพวกเขา ซึ่งเราได้เตรียมไว้สำหรับพวกเขาตั้งแต่แรกเริ่ม ซื้อในราคา ซื้อด้วยเลือด เลือดของลูกแกะ เด็กน้อยที่รักของแม่เอ๋ย จงมาหาเราเถิด เพราะเจ้ารู้จักหน้าของเราดี โอ้ บุตรและธิดาของพระเจ้า ออกมาเถิด เพราะพระเจ้าทรงไถ่คุณแล้ว ประชากรของเราเอ๋ย จงออกมา เพราะองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลได้เรียกเจ้าตามชื่อ เชิญเสด็จเข้าสู่ความยินดีของเรา และถูกยกขึ้นจงนั่งที่พระหัตถ์ขวาของเราตลอดไป อย่าหันกลับมามองหรือลังเล อย่าหันศีรษะหรือบิดไหล่ อย่าหันกลับมา เพราะมีสิ่งน่าสะอิดสะเอียนอาศัยอยู่ที่นั่น เมืองโสโดมและโกโมรา เพราะถึงเวลาแห่งยามของเรามาถึงแล้ว และวันลงโทษก็ปรากฏชัดเจน ดูเถิด มันรออยู่ที่ประตูการพิพากษาอันน่าสยดสยอง ไหลออกมาโดยไม่มีส่วนผสม การทำลายล้างเมือง ความทุกข์ทรมานของทุกชาติ วิบัติแก่บุตรมนุษย์ วิบัติแก่ผู้อาศัยในโลกนี้ บัดนี้จะต้องเป็นความงุนงงของคุณ พระเจ้าตรัสว่า ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ต้องใช้ความอดทนอย่างมากและศรัทธาอันแน่วแน่ในยุคสุดท้ายนี้ เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวกำลังจะมาถึง วันที่ไม่มีวันเท่ากัน เพราะบนแผ่นดินโลกความชั่วร้ายทุกชนิดแพร่ขยายออกมาความชั่วช้าถูกยึดไว้ และความชอบธรรมถูกเหยียบย่ำอยู่ใต้เท้า ลัทธินอกรีตที่น่าสาปแช่งได้รับการสอนในคริสตจักรต่างๆ และการดูหมิ่นศาสนาก็ได้ยินกันในธรรมศาลา วิหารของเทพเจ้าเท็จเกลื่อนพื้นโลก และมัสยิดก็ทำให้แผ่นดินสกปรกเหมือนโรคระบาด ความน่าสะอิดสะเอียน การดูหมิ่นไม่มีที่สิ้นสุด คำโกหกที่คนทั่วไปได้รับความเป็นจริง เราจะไม่ออกมาทำลายล้าง หรือเราจะไม่ออกมาแก้แค้นศัตรูอย่างรวดเร็วหรอกหรือ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงนำการทำลายล้างอย่างรวดเร็วมาสู่พวกเขา จนกว่าจะไม่เหลือหินทับกันหรือ นับวันยิ่งชั่วร้าย พระเจ้าตรัส แสงสว่างแห่งดวงตามืดลง ความชั่วช้าเต็มหัวใจ และบาปทุกชนิดออกมาจากผู้คนอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเขาไม่อ่อนข้อและไม่มีใครหันเหจากทางชั่วของเขาอย่างแท้จริง เพราะปากพูดออกมาจากใจที่ล้นเหลือและผู้ที่ไม่มีพระวิญญาณก็ไม่สามารถแยกแยะได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีริมฝีปากที่ไม่สะอาดก็เจริญรุ่งเรืองและคนรกร้างจูบเขาที่ปาก เพราะว่าคนรุ่นนี้ชั่วช้าที่สุดและไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะพวกเขาเกลียดชังผู้ที่ว่ากล่าวที่ประตูเมืองและดูหมิ่นผู้ที่พูดถ้อยคำจากพระเจ้า เราจะไม่ทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนเพราะเรื่องนี้หรือ มันจะไม่แตกสลายอยู่ใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาหรือ เพราะว่าเราจะเปิดปากแห่งนรก และคนจำนวนมากจะตกลงไปที่นั่น บรรดาประชาชาติจะไว้ทุกข์ และผู้ที่เหลืออยู่จะพ่ายแพ้ด้วยความโศกเศร้า เพราะว่าตั้งแต่ผู้น้อยที่สุดไปจนถึงผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด พวกเขาล้วนละทิ้งพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นฉันจึงเรียกที่รักของฉันให้เลือกความอดอยาก ละทิ้งอาหารทางโลกทั้งหมดนี้ เพราะว่าสิ่งที่ลงมาจากสวรรค์เท่านั้นจึงจะมีชีวิตชีวาในนั้น และเฉพาะผู้ที่กินมานาซึ่งเราจะให้แก่เขาเท่านั้นจึงจะอิ่มหนำ แท้จริงแล้วพวกมันจะถูกยกขึ้นสูงขึ้นด้วยปีกแห่งการรักษา เพราะว่าโลกนี้เต็มไปด้วยบาป ถ้วยทุกใบเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน และทางทั้งหลายนำไปสู่ความตาย ดังนั้นผู้ที่พอใจในความอธรรมจะถูกตัดออกไป และบรรดาผู้ที่เลือกความชั่วร้ายจะถูกประณาม และดังนั้นมันจึงเริ่มต้นขึ้น ช่วงเวลาอันสั้นของเขาพังทลายลง เมื่อความชั่วร้ายครอบงำทั่วแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ฟื้นคืนพระชนตรัสดังนี้ว่า ดังนั้นเราจึงร้องเรียกวิสุทธิชนของเราเพื่อที่พวกเขาจะได้มีสติและตื่นตัว เพราะศัตรูของพวกเขาปฏิปักษ์เดินตามไปทั่วเหมือนสิงโตคำราม ตามหาคนที่เขาจะกัดกินดูเถิด เขาสะกดรอยตามเหยื่อและคว้าสิ่งที่อยู่ในใจของพวกเขาไว้แล้ว ที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อคำโกหก อย่ากลัวหรือสงสัยต่อต้านปีศาจ จงมั่นคงไม่หวั่นไหว และเปี่ยมด้วยศรัทธา เพราะเราอยู่กับคุณผู้เป็นที่รัก ผู้ทรงสร้างพระวิหารของพระเจ้าขึ้นใหม่ในตัวคุณ เพราะว่ามันผุพังลงแล้วแต่เราได้คืนมันขึ้นมา และแม้เราจะทำอย่างนั้นอีก เพราะตามที่เขียนไว้ ฉันเป็นพระฉายาของพระเจ้าที่มองไม่เห็นผู้ทรงเป็นบุตรหัวปี เหนือสรรพสิ่งทั้งปวง โดยเราทุกสิ่งถูกสร้างขึ้น ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นในชั้นฟ้าทั้งหลายและบนโลก ไม่ว่าบัลลังก์หรืออาณาจักรหรืออาณาเขตหรืออำนาจ ทุกสิ่งที่เป็นและถูกสร้างขึ้นล้วนถูกสร้างขึ้น ผ่านทางเราและเพื่อเรา เราอยู่ก่อนทุกสิ่งและทุกสิ่งประกอบอยู่ในเรา เพราะฉะนั้นจงใส่ใจถ้อยคำของเราและเข้าใจเถิด เพราะเราได้พูดกับเพื่อนๆของเราในสมัยก่อน อย่างไรบัดนี้เราก็พูดกับท่านทั้งหลายฉันนั้นด้วย เพราะเวลานั้นมาถึงแล้วและกำลังมาและมาถึงแล้ว เมื่อสัญญาณและสัญญาณทุกอย่างมาถึงแล้ว สิ่งอัศจรรย์จะต้องปรากฏชัด เมื่อคำพยากรณ์ทั้งหมดจะสำเร็จ จงชื่นชมยินดี เพราะการไถ่บาปของคุณใกล้เข้ามาแล้ว และถึงแม้เวลาแห่งความโศกเศร้าครั้งใหญ่เข้ามาแล้ว จงยึดมั่นไว้ เพราะวันเวลาเหล่านี้จะสั้นลง ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีน้ำตาหรือความตายอีกต่อไป ความโศกเศร้าทั้งหมดผ่านพ้นไป การเกิดใหม่ ช่วงเวลาแห่งความสดชื่นที่ไม่มีวันสิ้นสุด ดังนั้นจงจดจำถ้อยคำของเราและมีสันติสุข พระเจ้าองค์เดียว พระบุตรองค์เดียว หนทางเดียวที่จะไปถึงพระบิดา ความจริงเดียว พระคำเดียว พระแมสสิยาองค์เดียว วิญญาณองค์เดียว อาหารหนึ่งอย่าง ขนมปังหนึ่งอย่าง และเครื่องดื่มหนึ่งอย่าง หนึ่งกาย ซึ่งฉันเป็นทั้งหมดทุกสิ่งในทุกสิ่ง อาเมน